ขคารพแต่งพระมหาเถรพระศาสนาพิการเป็นคนเคารพอย่างสูงขอจเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกทุกคนวันนี้หลวงพ่อรู้สึกมีความสุขที่ได้โอกาสได้บอกเล่าเรื่องราว ที่จะเป็นการรักษาซึ่งศรัทธาของญาตโยมพุทธศนิกชนคนไทยทั้งหลายด้วยเหตุที่ว่าข้อใน้ทำงานที่เป็นประโยชน์มามากกว่าสามสิบปีซึ่งในบางครั้งบางเรื่องบางอย่างนั้นก็มีข้อบอกพร่องผิดพลาดไป พออยากจะให้ความเข้าใจว่ามันมีสองด้านด้านหนึ่งก็คือในด้านของทางธรรมีกด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของทางโลก้าทั้งสองด้านนี้เนี่ยก็ล้วนม,มีความเกี่ยวข้องเกิดกลึ้นซึ่งกันและกันแล้วพอเป็นผสมรูปเน สังญ,ญาญโยมก็ได้เห็นและติดตามมานานแต่ความจริงด้านหนึ่งนั้นหลวงพ่อก็มีข้อบกพร่องผิดพลาดแต่าบางเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสําคัญนะครับเป็นเรื่องผิดต่อทางโลกบ้านเมืองและในวันนี้เนี่ยพ่อจิงอยากจะให้ข้อคิดกับญ,ญาติโยม ดยมีวัตถุประสงค์สองเรื่องเรื<ม>่องแรกก็คือเรื่องของศรัทธาอยากให้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนรักษาศรัทธาและช่วยกันฟื้นฟูศรัทธาแต่ด้านหนึ่งกันก็อยากจะขอถวายความรู้ด่ทางผัสสมสัฆนธการด้วยความเคารพว่าการที่เราหมดเดินทางนั้นเนี่ย อีกด้านหนึ่งนั่นเรามีกฎหมายของบ้านเมืองที่ต้องปฏิบัติจางเข่งครับเช่นเดียวกันดังนั้นในด้านที่เป็นกฎหมายได้กดเมืองนั้นจากว่าเราทำผอดพลาดไปแล้วก็ยอมส่งผลนัดต่อสมนาารรูปของเราเช่นเดียวกัน เวลาที่ผ่านมาหลวงพ่อก็ผ่านทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายมามากเรื่องถูกก็มีมากแต่เรื่องผิดก็มีมากเช่นเดียวนวันนี้หลวงพ่อจึงอยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าสิ่งที่เราได้ทำผิดพลาดไปแล้วไม่จะเป็นทางโลกทางธรรมก็จะต้องรับผิดชอบ ต่อการกระทำของตัวเองดังที่องค์สมป็ิพระสัมมาสัพพุทเจ้าท่านชมตัดสอนพวกเราว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม